เราจะมาสอนแต่งม้านะคะเอามาดูอย่างแรก เราสูง6อันนี้คือส่วนสูงนะคะ แล้วอันนี้คืออะไร หัวเราไม่ได้ใหญ่นะทุกคน อันนี้คือหัวนะคะ หัวเราใหญ่หนึ่ง ต่อไปก็ ผมนะคะก็จะเป็นอยู่สีนี้ อ่ะ เดี๋ยวลนให้ดู นี่นะคะสีตรงนี้ ทุกคนไม่เห็น อ่ะ ตรงนี้นะคะ ที่ชี้ไว้ ก็เหมือนกัน อุ้ย นี่นะคะเนี่ย สีเหมือนกัน ตาก็จะประมาณสีเขียวนี่นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อยู่ตรงนี้ และส่วนปีกนะคะ ก็จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ ต่อไปนะคะ อันนี้คือที่รัดส้นที่รัดขานะคะ นี่ก็คือชุดที่ใส่ไว้เนาะ ก็คือรองเท้าที่ใส่จะเอารองเท้าแบบไหนก็ได้นะคะ ที่ทุกคนตามใจทุกคนนะนี่ก็คือปีกที่ใช้อยู่นะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้ และนี่ก็คือเขานะคะนี่ หรือไม้คาดผมไปหน่อย นี่นะทุกคน เราชื่อว่า อ่ะ มองดูชื่อข้างบนนี่ นี่นะคะเส้นชื่อ นี่ก็คือชื่อนั่นเอง ทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วนะคะว่าแต่งตัวอย่างไร ปีก ส่วนปีกนี่นะคะเนี่ย ส่วนปีกอะตรงส่วนปีกอะจะมีหรือไม่มีก็ได้